ตำรับยาศุขไสยาศน์ ข้อบ่งใช้ ช่วยให้นอนหลับเจริญอาหาร ขนาดรับประทาน รับประทานครั้งละ สอง กรัม หรือ หนึ่ง ซอง วันละ หนึ่ง ครั้ง ก่อนนอน ให้ใช้น้ำผึ้งรวงหรือน้ำต้มสุกเป็นกระสายยา ส่วนประกอบในผงยา เจ็ดสิบแปด กรัม ประกอบด้วย การบูร หนึ่ง กรัม ใบสะเดา สอง กรัม หัสคุณเทศ สาม กรัม สมุนแว้ง สี่ กรัม เทียนดำ ห้า กรัม โกฐกระดูก หก กรัม ลูกจันทร์ เจ็ด กรัม บุญนาค แปด กรัม พริกไทย เก้า กรัม ขิงแห้ง สิบ กรัม ดีปลี สิบเอ็ด กรัม และใบกัญชา สิบสอง กรัม ข้อห้ามใช้ ห้ามใช้ในหญิงตั้งครรภ์ หญิงให้นมบุตร ผู้ที่มีไข้ และผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ห้ามใช้ร่วมกับยาที่มีฤทธิ์กดระบบประสาทส่วนกลาง เช่น ยานอนหลับ และยาต้านการชัก รวมทั้งแอลกอฮอล์หรือสิ่งที่มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่ ข้อควรระวัง ควรระวังการรับประทานร่วมกับยาในกลุ่มสารกันเลือดเป็นลิ่ม Anticoagulants และยาต้านการแข็งตัวของเลือด Antiplatelets ควรระวังการใช้ร่วมกับยาฟีนิตอย โพรพาโนลอล ทีโอฟิลีน และไรแฟมปิซิน เนื่องจากตำรับนี้มีพริกไทยในปริมาณสูง ควรระวังการใช้ยาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ป่วยที่มีความผิดปกติของตับ ไต เนื่องจากอาจเกิดการสะสมของการบูรและเกิดพิษได้ ควรระวังการใช้ยาในผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ ผู้ป่วยโรคแผลเปื่อยเปปติก ผู้ป่วยโรคกระเพาะอาหารและกรดไหลย้อน เนื่องจากเป็นตำรับยารสร้อน ยานี้อาจทำให้ง่วงซึมได้ ควรหลีกเลี่ยงการขับขี่ยานพาหนะ หรือทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกล การเก็บรักษา เก็บที่อุณหภูมิไม่เกิน สามสิบ องศาเซลเซียส คำแนะนำเพิ่มเติม ก่อนรับประทานยาตำรับศุขไสยาศน์ ให้กล่าวบทสวด สามัญญานุโมทนาคาถาสามจบก่อนรับประทานยา กล่าวดังนี้
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏติอายุวันโนสุขังพลัง
กล่าวบทสวดสามจบก่อนรับประทานยา คำแปล ความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป โรคทั้งปวงจงหายไป อันตรายอย่ามีแก่ท่าน ขอท่านจงเป็นผู้มีความสุข มีอายุยืน ธรรมสี่ประการคือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีการอภิวาทเป็นปกติ อ่อนน้อมต่อผู้เจริญเป็นนิจ ตำรับศุขไสยาศน์ ให้ใช้น้ำผึ้งรวงหรือน้ำต้มสุกเป็นกระสายยา ตำรับศุขไสยาศน์ ใช้น้ำผึ้งรวงเป็นกระสายยา ตำรับศุขไสยาศน์ ใช้น้ำต้มสุกเป็นกระสายยา ใช้น้ำต้มสุกปริมาตร สิบ ซีซี ผสมกับน้ำผึ้งรวง หนึ่ง ช้อนชา เพื่อปรับรสชาติให้ดียิ่งขึ้น